สวัสดีวันหยุดนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูนะครับ นี่ เลอะเปลอะเปื้อนไปหมดเลยนะฮะ เอ็น จี บวกหนึ่งนะครับ ขออนุญาตบ้าเบอร์เซิร์กนะฮะ นี่ดาบใหญ่ มาดูซิว่าเราเป็นยังไงบ้าง ถอดออกให้หมด นี่คือ ดาบนะฮะ Heavy Great Sword นะ บวก ยี่สิบห้า นะครับ ติดเถ้าสงคราม LION'S Claw นะครับ กระโดดสับปัก ใช้ เอฟ พี อยู่ที่ สิบห้า หน่วยนะฮะ แล้วก็ใส่ชุดนะครับ ชุดเกราะมนุษย์เงินนะฮะ เอามาปรับแต่งด้วยบอชเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่อะไรก็ไม่รู้กางเกงที่มันคล้ายๆกับกัดว่างั้นเถอะ แล้วก็ใส่เครื่องรางประมาณนี้นะครับ นี่ลด เอฟ พี Use Skill นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้กันนะครับ วิววิวเข้าไปในคุกนะฮะ คุกนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ ซอมฮิล อีเวอร์โก นะครับ เราจะเข้าไปนะฮะ LION'S Claw แต่มันนะครับ เมื่อกี้ได้ test ดูแล้วนะว่ามันมันมากนะฮะ เป็นเถ้าสงครามที่ อ้าว เจอกับพี่คนนี้ ซึ่ง เอาโออย่านะ อย่าทำค่อย ตึ้งตึ้ง แลกกันนะ ตึ้ง อย่ากระทืบค่อย อย่าส่ง เป็นไงเราส่ง อย่าส่ง อย่าตึ้ง โอ้โหพันกว่านะโอ้โหมันกระทืบตามนะครับ ฮิวอ้าวทำไมหลบไม่ทัน โอ้ยไม่นะไม่นะ ไม่นะ โอ้โอ้ตึ้ง แลกกันนะ ความมันแลกกัน กินยาหน่อย แกมันถึกเกินอือหือถือ เฮ้ย เสียใจด้วยน้องเออเออเออ เสียใจด้วยน้อง LION'S Claw LION'S Claw มันไงเล่าโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตาย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตาย ฮึบ ในเมื่อแก ลงพื้นเหรอ อ๋อยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้ปานีปราณีกันบ้างโอ้โอ้โอ้อ้าวงามไส้จะตายตอนนี้แหละโอ้โหโอ้โห เออทำอะไรซ้ำโอ้ซ้ำอ๋อ ซ้ำอ๋อ ละเว้นแล้วนะเว้ยละเว้นแล้วอ้าว โอ้โหหางมันยาวมากเลยเนี่ย แกไปเพาะพันธุ์หางมาจากไหนเนี่ย โธ่เอ้ยอุตส่าห์จะหาท่าสวยๆมาเลยลาก่อนตั้ง พันกว่านะโคตรมัน อ๋อ เรียบร้อยได้ตังค์มาหมื่นเดียวคุ้มไหม <laughs> เป็นเถ้าสงครามที่โคตรมันครับ ก็เอาไปติดตั้งได้นะฮะ แล้วถ้าจะเรามา test กับเจ้าพวกนี้ดูนะครับ ไม่ต้องห่วงฮะ damage มันสุดโหดเดี๋ยวผมจะ test กับตัวหนอนน่าสงสาร ตั้ง พอดีพลังมันมีน้อยนะครับแค่พันกว่า เฮือตั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หนอนอย่างนี้ไม่มีทางสู้กับข้าได้หรอก เรามาลองกับเจ้าพวกทหารดูนะครับ เถ้าสงครามม้วนตัวฟันจามหัวนะ ชุบ ว่าไงน้อง แค่ต้อง ตั้ง อ้าวกาดไว้กาดไว้เหรอ โคตรมันนะ จะไปไหนน้อง พี่มาแล้วปัง พันหกนะ ตุ้ม ตุ้ม สองตัวพร้อมกันได้ไหมอ้าวงามไส้ไม่ถึงนะ ตุ้ม ตุ้ม ไม่โดนสักตัว พร้อมกันได้ไหมโอ้โหอย่า ตุ้ม ตุ้มเขียวหมดงามไส้แล้ว โอ้โอ้งามไส้งามไส้อย่าเพิ่งจามเยอะๆ ทนไม่ได้ อย่าเพิ่งแทงพี่โอ้ยอย่าเพิ่งแทงพี่ อย่าเพิ่งแทงพี่นะเออดาบพี่ไม่ถึงดาบพี่ไม่ถึง อย่าเพิ่งทำพี่ ตั้ง มาเลยน้องตั้ม ตั้ม ฟันมันก็ไม่โดนนะ ตายคราวนี้ละ จะเก็บทำไมเนี่ย ไปไหนน้อง สะใจนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองอะไรแบบ สะใจแบบนี้นะฮะแนะนำ <laughs> ถือโล่ไปไหนจ้า ซ้ำ ตั้ม โอ้โอ ตั้ม นะไม่ใช่ ไม่ใช่ตุ้งแช่นะครับ ตั้ม หายไปไหนหมดแล้ว จะพวกนี้ <laughs> คิดจะเป็นสู้นักรบดำของข้าไม่ได้หรอกนักรบดำ ในภาคใหม่ ภาคตุ๊ดสังเวย ตั้มฆ่าสัตว์ไม่ละเว้น สัตว์เราก็ไม่ละเว้น มีใครอีกไหมนั่นไงพี่คนนั้น พี่คนนั้นยืนอยู่เดียวดายท่าทางชงจะเหงา <laughs> พี่เหงาไหมครับพี่ พี่เหงาผมจะเป็นเพื่อนให้กับพี่นะอืมพี่ยังไม่เป็นไร อืม <laughs> เรียบร้อยฮะ เถ้าสงครามสุดมันนะครับเจอกันคลิปหน้าอะไรก็ไม่รู้